ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบไปไม่ได้เลยนะครับ หากขาดพวกเขาเหล่านี้ครับ ขอบคุณทีมแสงและเสียงครับ ขอบคุณทีมเสื้อผ้า ขอบคุณวงดนตรีมิสเตอร์มิวสิกควบคุมโดยคุณโอมชาตรีพงษ์สุวรรณ ขอบคุณ commentator ทั้ง 3 ท่านนะครับ ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่าน 5 วันกับการทำละครเวทีหนึ่งเรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ แต่มาเกิดขึ้นแล้วบนเวทีแห่งนี้ด้วยฝีมือของผู้กำกับคนเก่งของเรา คุณโดนัทมนัสนันท์พันเลิศวงศ์สกุลครับ และตอนนี้ เวลาแห่งการโหวต สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ผมขออนุญาตปิดโหวตครับ และอีกสักครู่หนึ่งผมจะขอผลคะแนนโหวตจากประชาชนทั้งประเทศ แล้วเราจะได้ทราบกันว่า ใครจะต้องเดินออกจากการแข่งขันไปในวันนี้นะครับ อีกสักครู่พบกันครับ